อยากซื้อคอนโดปล่อยเช่า แต่กลัวผ่อนไม่ไหว เดี๋ยวนะ มันไม่ต้องใช้เงินตัวเองผ่อนเนี่ย ก่อนจะไปถึงว่าเอาเงินที่ไหนผ่อนเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกฎกติกามารยาทก่อนการลงสนามกันก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น ฟุตบอลเนี่ย ถ้าทีมไหนเตะลูกบอลเข้าประตูฝั่งตรงข้ามได้ ทีมนั้นจะได้แต้ม หรือถ้าคุณเอามือไปโดนลูกบอลก็จะฟาวล์ แล้วก็ถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่มีใครทำแต้มได้ ก็อาจจะต้องต่อเวลาหรือไม่ก็ยิงลูกโทษ อันนี้คือการเล่นฟุตบอลนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเล่นเกมคอนโดปล่อยเช่ากันบ้างครับ เราใช้หลักการ OPM Other People Money ก็คือใช้เงินของคนอื่นทำงานทั้งระบบนะครับ ซื้อคอนโดโดยการขอสินเชื่อกับธนาคาร และหาคนเช่ามาช่วยผ่อน เวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปีคอนโดนี้กลายเป็นของเรา เหมือนเราได้คอนโดมาแบบฟรีๆครับ กฎง่ายๆแค่นี้เองครับ เราไม่ได้ใช้เงินตัวเอง แต่เราใช้เงินจากคนเช่ามาช่วยผ่อนครับ เท่านี้แล้วอะไรล่ะที่มันยาก คือความยากจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ค่างวดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะหาคอนโดที่ไหนที่มันลงทุนได้จริง ๆ ที่มันปล่อยเช่าได้จริงๆนะครับ เราจะยื่นสินเชื่อยังไงให้มันผ่านแล้วได้ออปชั่นดีที่สุด อันนี้เป็นเรื่องยากกว่าการหาค่างวดมากครับ อย่ากังวลค่างวดถ้าคุณถือทรัพย์ดีไว้ในมือ แต่อนุญาตให้กังวลได้ถ้าคุณเลือกคอนโดที่ไม่ดีมาถือไว้ครับสำหรับนักลงทุนที่อยากได้คอนโดดีๆไว้ไปปล่อยเช่านะครับ ปรึกษาทีมฮีโร่อสังหา และบริษัท Tomorrowland Management ได้เลยนะครับ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารคอนโดดีๆได้จากทุกช่องทางของฮีโร่อสังหาครับ